ครับสวัสดีครับผมปภาวินนะครับเป็นผู้จัดการบริษัทอินทรประกันภัยสาขานครพนมนะครับ วันนี้อินทรประกันภัยได้ออกแพ็กเกจเกี่ยวกับเบี้ยประกันภัยภาคสมัครใจประเภทหนึ่ง ออกเป็น3แพ็กเกจ ซึ่งใน3แพ็กเกจนั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แพ็กเกจแรกเรียกว่าอินทร Class 1 GG นะครับ ก็แผนความคุ้มครองนะครับก็จะมีในส่วนของความคุ้มครองต่อบุคคลภายนอก ความเสียหายต่อชีวิตร่างกายและอนามัยเฉพาะส่วนเกินวงเงินสูงสุดต่อคนตามพรบรวมกันไม่เกินต่อครั้งนะครับก็อยู่ที่ 500,000 บาทกับ 10 ล้านบาทความเสียหายของทรัพย์สินบุคคลภายนอกต่อครั้งอยู่ที่ 1 ล้านบาท ความเสียหายต่อรถยนต์คันออกประกันภัยไม่ว่าจะเป็นความเสียหายต่อตัวรถยนต์ในการเกิดอุบัติเหตุการเฉี่ยวชน การเสียหาย รถยนต์สูญหายไฟไหม้ความเสียหายอันเนื่องจากภัยการก่อการร้ายนะครับในส่วนของภัยการก่อร้ายเราจะไม่คุ้มครองแต่เราจะคุ้มครองในความเสียหายต่อตัวรถยนต์คันที่เอาประกันภัยหรือสูญหายไฟไหม้ตามทุนประกันที่ลูกค้า นะครับในส่วนตัวนี้นะครับเราจะไม่มีความเสียหายส่วนแรกนะครับที่เรียกว่า deductible ความคุ้มครองเพิ่มเติม ก็จะมีประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลเพื่อผู้ขับขี่และผู้โดยสารต่อคน 100,000 บาท ค่ารักษาพยาบาลเพื่อผู้ขับขี่และผู้โดยสารต่อคน 100,000 บาทและก็จะมีประกันผู้ขับขี่ในคดีอาญา อยู่ 300,000 บาท การประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญานะครับตรงนี้นะครับก็จะคุ้มครองตามกรมธรรม์สำหรับผู้ขับขี่ที่ขับรถคันที่เอาประกัน ไปเกิดเหตุ ทำให้คู่นี้เสียชีวิต หรือได้รับอันตรายสาหัส ที่มีความจำเป็นที่จะต้องส่งฟ้องตามกฎหมายนะครับ เงื่อนไขการรับประกัน นะครับเงื่อนไขการรับประกันมีอะไรบ้าง แพ็กเกจนี้นะครับก็คือใช้รถเก๋งส่วนบุคคลหรือเพื่อการพาณิชย์เท่านั้นไม่ใช้รับจ้างหรือใช้ให้เช่ารับเฉพาะยี่ห้อหรือรุ่นรถที่กำหนดในตารางเท่านั้น รับประกันแบบซ่อมอู่สำหรับรถที่มีอายุ2 ถึง 12 ปี อัตราเบี้ยประกันภัยข้างต้น ไม่รวมพรบนะครับแต่ว่ามีการ ให้ส่วนลดกล้อง CCTV เรียบร้อยแล้ว ความคุ้มครองเพิ่มเติมเพื่อผู้ขับขี่และผู้โดยสาร รถเก๋ง7 คนรถกระบะ320 3 คน ทุนประกันภัยกำหนดตามเงื่อนไขมาตรฐานนะครับ 80% ของมูลค่าราคากลางซื้อขายรถยนต์ แพ็กเกจนี้คุ้มครองอุปกรณ์ เครื่องตกแต่งหรือสิ่งที่ติดตั้งมากับรถยนต์ตามมาตรฐานโดยโรงงานประกอบหรือศูนย์จำหน่ายรถยนต์ ไม่พิจารณารับรถสปอร์ต 2 ประตูซุปเปอร์คาร์รถแข่ง รถที่ติดตู้ หรือโครงหลังคารถดัดแปลงสภาพ รถยนต์ระบบไฮบริด รถไฟฟ้า และรถที่ใช้ในการ demo หรือ test drive ทุกกรณี อัตราเบี้ยประกันตัวนี้นะครับ ใช้สำหรับงานใหม่เท่านั้น ส่วนงาน renew ก็ยังใช้อัตราเบี้ยเดิม นะครับกำหนดให้รถที่ประสงค์ทำประกันทุกคันต้องผ่านการตรวจสภาพรถยนต์ และก็ผ่านการพิจารณารับประกันก่อนรับประกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนนี้นะครับ ว่า ยี่ห้อรถที่เรารับก็จะมีอะไรบ้าง รถ Ford นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นของ Fiesta Eco Sport Honda Mazda Mitsubishi Nissan Suzuki Toyota Mazda นะครับนี่ก็มี Honda Freed Ford Focus Nissan Toyota เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ Honda ก็จะเป็น HRV BRV หรือ Civic นะครับ ก็จะอยู่ใน rate ranking ของเบี้ย Ford Ranger ทั้ง 4 ประตู Ford Ranger ทั้ง 2 ประตู นะครับ ก็สำหรับเบี้ย นะครับ ก็ถ้าเป็นรถนะครับ เบี้ยก็จะอยู่ประมาณที่ สมมติว่าลูกค้านะครับ เป็นรถยี่ห้อ Ford Ranger เป็นปีรถเนี่ยใช้งานมา 3 ปีละ ตัวแทนอยากจะปิดงานนะครับ เราตัวแทนก็สามารถที่จะเสนอ นะครับ โดยการมาดูตารางเบี้ยแพ็กเกจตัวนี้นะครับ เช่น Ford Ranger 4 ประตูรถ 3 ปีนะครับ เบี้ยก็จะอยู่ที่ 17,500 บาท นะครับ ส่วนทุนนะครับก็จะอยู่ระหว่างทุนที่ 340,000 ถึง 650,000 แล้วก็ Isuzu D-Max นะครับสำหรับ Isuzu นะครับเบี้ยเราเริ่มต้นสตาร์ทนะครับอยู่ที่ 14,800 บาท ซึ่งเบี้ยเราปรับลงมานะครับ ยิ่งลดอายุเยอะนะครับ เบี้ยเราก็ถูกลงนะครับ ก็จะอยู่ที่ 14,300 บาทตามตารางนะครับ Toyota Hilux Vigo Revo นะครับ เราก็ยังรับปกติ นะครับ ถ้าในส่วน Fortuner สมมุติว่ารถลูกค้านะครับ เป็นรถ Fortuner ปีรถอยู่ที่ 8 ปีนะครับ ตัวแทนก็สามารถเสนอเบี้ยเบื้องต้นนะครับ ตามให้เก็บได้เลยนะครับ ก็อยู่ที่ 16,600 บาทนะครับ ก็สำหรับอินทระคลาสวัน ก็ นะครับ ก็ ผมว่าเบี้ยที่ออกมาว้าวครับ แต่ว่าเรามีอะไรที่ว้าวกว่านี้อีก เดี๋ยวเรามาดูกันท้ายคลิปนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดู Class 1 Safe Safe นะครับ Class 1 Safe Safe นะครับจะเป็นเบี้ยที่ผมพูดได้เลยนะว่าเป็นเบี้ยที่ถูกลงนะครับสำหรับ ผู้ขับขี่ ที่ไม่ค่อยได้ใช้รถนะครับก็จะมีตรงนี้ความคุ้มครองก็จะเหมือน Class 1 GG ปกติเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือความรับผิดส่วนแรกของผู้เอาประกันนะครับก็จะต้องรับผิดนะครับ ส่วนแรกต่อทรัพย์สินอยู่ที่ 5,000 บาทที่เราเรียกว่า deductible นะครับส่วนตัวอื่นนั้นก็จะคล้ายๆกันทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ ข้อกำหนดนะครับความรับผิดชอบส่วนแรก 5,000 บาทนะครับสำหรับเป็นกรณีที่เป็นฝ่ายผิด ถ้าลูกค้าเป็นฝ่ายถูกไม่ต้องจ่ายในค่าเสียหายส่วนแรกที่ 5,000 บาทเรียกเก็บ นะครับ1ครั้งต่อ1กรมธรรม์นะครับ ต่ออุบัติเหตุ1ครั้งนะครับตามเงื่อนไข ตอนนี้เราลองมาดูนะครับเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างรถในกลุ่มของ Toyota Revo นะครับ Toyota Revo นะครับรถลูกค้านะครับ จากตัวเดิมนะครับที่เบี้ย อยู่ที่10,000 กว่าบาทนะครับแต่ตอนนี้เราจะเห็นไหมครับว่าเบี้ยเราลดลงนะครับเช่นรถลูกค้าเป็นรถ Revo 2ประตูนะครับ รถอายุลูกค้าอยู่แค่4ปีนะครับเบี้ยเท่าไหร่ครับเบี้ย 10,000 บาท ประหยัดลงมาเยอะนะครับยิ่งรถลูกค้าอายุเยอะนะครับ อย่างเช่นรถ Revo นะครับ12 ปีละเบี้ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับอยู่ที่ 9,500 บาท นะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับผมเชื่อว่า ว้าวนะครับ สำหรับในการนำเสนอขายนะครับให้กับลูกค้าที่ไม่ในกลุ่มของคนที่ไม่ค่อยได้ใช้รถนะครับหรือสำหรับคนที่ต้องการใช้เบี้ย ถูกๆนะครับเบี้ยถูก แต่ต้องอธิบายลูกค้าว่าลูกค้าจะต้องรับผิดชอบในส่วนของ deductible นะครับ เดี๋ยวเรามาดู Intra Mini GG นะครับแพ็กเกจตัวที่3นะครับ Mini GG แตกต่างจาก Safe Safe กับ Class One ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัว Mini GG จะลด deduct เพิ่มลด deduct ลงมานะครับก็คือจะเหลือ deduct อยู่ที่ 3,000 บาท นะครับที่ผู้ขับขี่รถประกันจะต้องรับผิดชอบใน อุบัติเหตุนะครับแต่เรามีข้อยกเว้นให้นะครับยกเว้นกรณีที่ ไม่ต้องจ่ายก็คือกรณีอุบัติเหตุรถชนรถนะครับตรงนี้ไม่ต้องจ่าย deduct นะครับ และสิ่งที่เรา เว้าขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คืออายุรถนะครับถ้า ลูกค้าเลือกทุนประกันนะครับอยู่ที่ 100,000 บาทรถอายุ 6 ปี นะครับไม่จำกัดยี่ห้อก็จะอยู่ที่ 8,800 บาทถูกลงมาไหมครับถูกลงด้วยแล้วก็จำง่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวในส่วนของตัวแพ็กเกจนะครับเดี๋ยวรับประกันสาขาก็จะส่งให้นะครับในรายกลุ่ม ตอนนี้นะครับสิ่งที่เรามี ความเว้า ที่ double เว้าเลยนะครับเราไม่เคยทำตัวนี้มาเลยนะครับอันนี้ต้องขอบคุณทางผู้บริหารที่ทำความเว้าตัวนี้มานะครับ ก็เป็นในส่วนของ Roadside Service นะครับ ตรงนี้เรามอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าที่ซื้อ แพ็กเกจ ที่เราออกมาแข่งขันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน 24 ชั่วโมง ก็คือเราจะมีแบ่งเป็นบริการให้คำปรึกษาโดยช่างเทคนิคตลอด 24 ชั่วโมงฟรีในกรณีที่รถเสียฉุกเฉิน บริการช่างซ่อมรถยนต์ฉุกเฉินฟรีสูงสุด 1,000 บาทไม่รวมค่าอะไหล่ต่างๆสำหรับประเภท 1 ไม่จำกัดจำนวนครั้งตลอดระยะเวลาเอาประกันภัยส่วนประเภท2พัดประเภท3พัด กันภัยประเภท3เราก็มีรถไซส์1ครั้งนะครับตลอดระยะเวลาที่เอาประกันภัย ตอนนี้เรามีบริการ รถยกลากฟรี ค่าบริการรถยกสูงสุดไม่เกิน 3,000 บาทภายในระยะทาง 50 กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับหากเกิน 50 กิโลเมตร ผู้เอาประกันจะต้องเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในส่วนที่เกิน สำหรับประเภท1นะครับไม่จำกัดจำนวนครั้งตลอดระยะเวลาเอาประกันภัย สำหรับประเภท2พัดประเภท3พัดกันภัยประเภท3ก็มีรถไซส์นะครับ1ครั้งตลอดระยะเวลาที่เอาประกันภัย อ้าวแล้วในกรณีที่เราขับรถไปแล้วรถน้ำมันหมดฉุกเฉินขณะอยู่บนท้องถนนเนี่ยรถไม่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างเงี้ย เราก็ยังมีความเว้าก็คือเรา มีบริการฟรีนะครับบริการช่างเติมน้ำมันฉุกเฉิน และค่าน้ำมันไม่เกิน10ลิตรสูงสุด800บาทตลอดระยะเวลาเอาประกันภัย นะครับโดยมี การบริการฟรีจำนวน1ครั้งนะครับ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินด้านกุญแจรถฟรีจำนวน1ครั้งตลอดระยะเวลาที่เอาประกันเช่นกรณีที่ลูกค้าลืมกุญแจ หรือทำกุญแจสูญหายทำให้ไม่สามารถเปิดประตูรถหรือสตาร์ทรถได้ เราจะมีทีมช่างนะครับไปรับกุญแจสำรองให้นะครับค่าบริการที่เรารับผิดชอบก็คือสูงสุด500บาท ถ้าเกินนั้นนะครับสมาชิกต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนเกินในกรณีที่ต้องการให้ช่างกุญแจเปิดรถ สมาชิกต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด นะครับ เงื่อนไขสำหรับการบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน จะต้องเป็นรถใช้ส่วนบุคคลไม่ใช้เพื่อปล่อยเช่าหรือให้เช่าไม่ใช้เพื่อรับจ้างรถใช้ในเชิงพาณิชย์ส่วนบุคคลและหรือนิติบุคคลไม่ใช้เพื่อใช้สาธารณะไม่ใช้เพื่อรับจ้างหรือให้เช่า รถใช้ในเชิงพาณิชย์ไม่ใช้เพื่อใช้สาธารณะน้ำหนักรวมไม่เกิน 4,000 กิโลกรัม วงเล็บรถปิกอัพไม่รวมถึงรถบรรทุกขนาดใหญ่ รถแท็กซี่รถขนส่งสินค้ารถสาธารณะ แล้วเรายังมีบริการส่วนตัวพิเศษนะครับเรามีเลขาให้ด้วยนะครับคอยให้บริการก็คือมีการประสานงานทางแพทย์เคลื่อนย้ายผู้ป่วย บริการประสานงานด้านตำรวจนะครับมีการประสานงานประกันภัยรถยนต์ ประสานงานบริษัทประกันภัยในการแจ้งอุบัติเหตุและตรวจสภาพรถนะครับ สำหรับประเภทหนึ่งไม่จำกัดจำนวนครั้งไม่จำกัดการบริการตลอดระยะเวลาเอาประกันภัย สำหรับประเภท2พัดประเภท3พัดกันภัย1ครั้งและ1บริการตลอดระยะเวลาที่เอาประกันภัย ตรงนี้นะครับเราจะมีเบอร์ที่เราดูแลเรื่องของ การบริการฉุกเฉินนะครับ จะเป็นเบอร์ 092 246 7589 092 246 7589 ถ้า ลูกค้าไม่สามารถติดต่อได้สามารถประสานมาที่พนักงานอินทรประกันภัยสาขานครพนมทุกท่านนะครับเดี๋ยวส่วนตารางที่เป็นตารางเรทเบี้ยต่างๆนะครับเดี๋ยวทางผมจะส่งให้ ตัวแทนนะครับหรือถ้าสงสัยสามารถติดต่อมาทางอินทรสาขานครพนมได้ตลอดนะครับ เป็นไงบ้างครับกับ แพ็กเกจ product ที่ ว้าวว้าวว้าวแล้วก็ซุปเปอร์ว้าวนะครับของอินทรประกันภัยผมเชื่อว่าแพ็กเกจตัวนี้ จะทำให้ตัวแทน สามารถเป็นทางเลือกอีกข้อเสนอหนึ่งให้กับทางลูกค้า สำหรับวันนี้นะครับการให้คำแนะนำเรื่อง Product สำหรับผมปภาวินนะครับผู้จัดการสาขานครพนม ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้อย่าเจ็บอย่าจนขอให้ร่ำรวยกันทุกท่านนะครับ ต้องขอเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ